สวัสดีครับฟลุกนะครับ ก็วันนี้นะครับไป รับของเหมือนกับของขอบคุณนะครับ ที่เราซื้อของเครื่องสำอาง Chanel นะครับ มาตลอดปีนะครับ ลองมาดูนะครับว่าของผมได้อะไรมานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ แบบว่าพอไปรับแล้วนะครับ ก็นึกได้ครับว่าพอดีว่าโรลออนหมดนะครับ ก็เลยซื้อโรลออนมาอันหนึ่งนะครับ ผมเป็นอลัวออมนะครับ ก็เป็นโรลออนแบบ stick นะครับ ก็ กลิ่นหอมดีนะครับ ก็กลิ่นไม่ค่อยสปอร์ตนะครับ กลิ่นแบบแนวคลาสสิกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ลดแล้ว 5% ก็เหลือไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ แล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าผมได้อะไรมานะครับ ปีนี้ นี่ครับเป็นกล่อง นะครับ กล่องสีดำนะครับผม ก็ มาลุ้นกันว่ามันคืออะไรนะครับ ปีนี้นะครับมีแค่2อย่างนะครับ ปีที่แล้วผมได้เป็นสร้อยมานะครับ ปีนี้มันมีเป็นไอ้อันนี้นะครับ ที่ผมได้กับ อีกอันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ ที่เป็นเซรามิกนะครับ เป็นรูปดอกคาเมเลียนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เห็นของจริงนะว่ามันเป็นยังไง แต่คือว่าถ้าซื้อยอดสูงกว่าผมอะนะครับ คือผมก็ซื้อ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ ไม่ได้บ่งกันว่าปีนี้ซื้อไปเท่าไหร่นะครับเปิดกล่องดูนะครับ เป็นอะไรนะครับ นี่ นะครับ มีการ์ดอวยพรนิดนึงนะครับผม แล้วเปิดออกมา ทุกอย่างห่อดีตลอดเวลา นี่นะครับ เป็นปฏิทินนะครับ ทีละ1เดือนนะครับ แล้วก็จะเป็นกระดาษ สังเกตนะ กระดาษโน้นนะครับ ทีละ1เดือนนะครับ โอ้ย เนี่ย แต่ละเดือนก็แบบว่ากระดาษไม่เหมือนกันนะครับ ดูเดือนต่อไปดิ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แต่ละเดือนเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ขออนุญาตไม่เปิดหมดนะ เอาว่า แอบเก็บไว้หน่อย นะครับ เดี๋ยวเก็บไม่เป็นระเบียบ นะครับ ก็ คือยังไงดีอ่ะ คือแนวของ Chanel นะครับ เขาจะไม่บอกอะนะครับ ว่าเอ้ย ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นที่แบบยอดสะสมเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ แบบว่ามีสะสมยอดกี่เท่านะครับ แต่ Chanel เขาจะแบบว่า ปลายปีเนี่ยมีการขอบคุณนะครับ ลูกค้าเป็นสิ่งต่างๆนะครับ ก็แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เหมือนให้ลูกค้าลุ้นเอานะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ นะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ อวยพรด้วย Chanel นะครับ สวัสดีครับ